สวัสดีนะครับทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ฮะ เป็น amazfit bip หก นะครับผม เป็นตัวล่าสุดประจำปี สองห้าหกแปด เลยนะ เพิ่งเปิดตัวมาเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภานะ ประมาณเมษาพฤษภานะ สองห้าหกแปด นี่คือตัวล่าสุดของ amazfit เลยนะครับ ตัวนี้ผมมี T-Rex สาม อยู่แล้วนะ อ่า บางคนอาจจะอยากรู้ว่า เอ้ยทำไมคุณมีแบบ T-Rex สาม อยู่แล้วนะ ตัวนี้ประมาณ หกพัน กว่าบาท ทำไมคุณมาซื้อ bip หก ที่ราคา สองพัน กว่าบาทด้วย เหตุผลเพราะว่าอะไร เหตุผลเพราะว่าไอ้ตัว T-Rex สาม เนี่ยนะครับ มันดีจริงครับ อันนี้ผมใช้มาจะปีหนึ่งแล้วนะ ดี ดีทุกอย่าง เสียอย่างเดียวคือมันหนักครับ มันหนักแล้วก็มันใหญ่ พอเวลามันหนักมันใหญ่เนี่ย เราเวลาเราใส่นอนนะฮะ เวลาเราใส่นอนเราไม่ค่อยชอบมันนะครับ คือมันใหญ่ คือมัน มัน มัน มันใส่นอนแล้วมันไม่สบายครับ อืม เอางี้ดีกว่านะ อืม ใส่นอนแล้วก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เลยสนใจตัว amazfit bip หก นะครับ นี่ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยตามสเปคนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด กรัมใช่ไหมตัวนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยตามสเปคอยู่ที่ สามสิบ กว่ากรัมเท่านั้นเองนะครับ นั่นแปลว่าไอตัว bip หก เนี่ยเบากว่าไอตัวนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ นะครับ โอเค มา มาดูว่าข้างในมีอะไรให้บ้าง อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะ ข้างในพอเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัว amazfit bip หก สายก็จะเป็นสายคล้ายๆ Apple Watch เอ๊ะเดี๋ยวเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับ T-Rex สาม หรือเปล่า เฮ้ยผมว่าตัวเดียวกันนะ โอ้โห เซ็นเซอร์เดียวกันเลยครับผมเออ Bio Tracker หกจุดศูนย์ T-Rex สาม ตัวละ หกพัน นะครับ แต่ว่าอันนี้ สองพัน ก็คุณก็ได้เซ็นเซอร์เท่ากับตัว T-Rex สาม แล้วนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ สัมผัสแรกจริงด้วยครับ เบาจริงครับตัวนี้ โอ้โห เบามากเลย สายก็จะเป็นรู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 แบบนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน จริงๆตัวเรือนมีให้เลือก สาม สีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวมีสีขาว สีดำ สีเงิน ผมเลือกมาตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ เหตุผลที่เลือกสีดำง่ายๆเลยครับ คือแบบมันดูแลรักษาง่ายแค่นั้นเอง อ่า มาดูข้างในกล่องเขามีอะไรให้บ้างในกล่องก็จะมีที่ชาร์จมาให้นะครับ เป็นแท่นชาร์จแบบนี้ คุณก็หาสาย Type C มาเสียบนะ ก็สามารถชาร์จตัวนาฬิกาได้แล้ว แล้วก็คู่มือการใช้งานอยู่ตรงนี้ อ่า หลักๆก็จะมีแค่นี้ ดูด้านข้างมีอะไรบ้าง มีตัวลำโพงนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปุ่มกด สอง ปุ่ม เดี๋ยวเริ่มทดลองการใช้งานกันดูฮะ กดปุ่มขวาล่างค้างไว้นะครับ จนกว่าเครื่องจะติด อ่า โอเค ติดแล้วครับ กดประมาณ สิบ วิได้ฮะ อย่าลืมโหลดแอป Zepp ไว้ใช้ด้วย เข้ามือถือ เข้าแอป Zepp กดเพิ่มด้านบนนะครับ ขวาบน เสร็จแล้วเพิ่มอุปกรณ์ นี่นาฬิกา เสร็จแล้วสแกน คิว อาร์ Code กำลังเชื่อมต่อครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลย กดจับคู่ได้เลยฮะ เสร็จแล้วกดถูกที่ตัวนาฬิกา โอเคกำลัง pairing กันอยู่นะฮะ pairing เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทดสอบการ touch screen นะว่าเป็นยังไงนะครับโอ้โห touch screen อย่างลื่นเลยฮะ แตะเป็นไป แตะเป็นไปนะ ไม่มีแบบหน่วงเลยนะ อืม ไม่มีหน่วงเลยครับ ไม่มีหน่วงเลย อืม สุดยอด สุดยอดนะ วัด heart rate ได้แน่นอนนะ มีอุณหภูมิบอกด้วยโห นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมด outdoor running walking นะครับ free running training treadmill ปั่นจักรยงจักรยาน ปั่นจักรยานในร่มนะฮะ คือมันมันเกินความจำเป็นแน่นอนครับหมวดออกกำลังกาย ส่วนมากเราก็แค่วิ่งกับเดินนะ แล้วก็มีแบบเข้ายงเข้ายิมก็มียกวงยก weight แค่นั้นแหละ บางคนอยากเดินลู่ก็ใช้โหมดนี้ treadmill นะครับผม โอ้โห อย่างลื่นเลยครับ ยืดลื่นมากลื่นมาก โหมดไฟฉายกดตรงนี้นะ ตัวหน้าจอก็จะเป็นสีขาว มันก็จะเป็นไฟฉายให้เรานะครับ นะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสายตัวเก่าของผม คือผมถนัดสายแบบนี้มากกว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยน ทีนี้หน้าจอต่างๆ ถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณเปลี่ยนผ่านแอป Zepp ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าจอเขามีให้เลือกเยอะขนาดไหนนะ ไปที่อุปกรณ์แล้วก็หน้าปัดนาฬิกาครับ โอ้โห อย่างเยอะเลยฮะ ดูเนี่ยฮะ โอ้เยอะมากครับ มันก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะ มันก็จะมีทั้งฟรีทั้งเสียเงิน แต่ส่วนใหญ่จะฟรีนะครับ อ่า สมมติว่าผมอยากได้หน้าจอนี้ นี่หน้าจอนี้ผมกด sync ได้เลยครับ กด sync ไป นะ มันก็จะดาวน์โหลดแป๊บเดียวแล้วมันก็ sync นะครับ กำลังกดเปิดใช้งานเรียบร้อยครับผม นี่ฮะ เปลี่ยน watch face ได้ง่ายมากเลยนะ สมมุติว่าคุณไม่ชอบตัวนี้นะฮะกดแช่ไว้ อ่า คุณก็สามารถเปลี่ยน watch face ได้เลยนะครับ watch face อยู่ในเครื่องก็มีนะ นี่ครับ เยอะแยะมากมาย เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะอยากได้แบบไหน ทีนี้เดี๋ยวทดลองไปใช้งานการออกกำลังกายกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวมาดูการจับ จี พี เอส นะครับว่ามันจับได้เร็วขนาดไหน ผมจะเดินนะครับ โอเค มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณ สิบสาม วินาทีครับ เฮ้ย ก็ถือว่า ถือว่าไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปนะ ถือว่าโอเคนะครับกับราคา สองพัน เนี่ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอเค เดี๋ยวผมออกกำลังกายก่อนนะครับ
นี่
Minutes and
เฮ้ย
forty-four
มันมีเสียงตอนสรุปด้วยครับ
seconds.
แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแม่นขนาดไหนนะ มาดูกัน มาดูรายละเอียดการเดินออกกำลังกายของผมดูนะครับ อื้อหือมันก็จะมีหน้ารวมสรุปนะ หนึ่งจุดเจ็ดหก กิโล เวลา ยี่สิบแปด นาทีความเร็วเฉลี่ยอัตราการเต้นของหัวใจ โอ้โห ละเอียดมากเลยนะ แล้วก็ด้านล่างมีกราฟต่างๆ บอกด้วย อื้อหือผมถือว่าละเอียดมากๆเลยนะ แล้วทีนี้เรามาดูตัว จี พี เอส ดูบ้าง อ่า เดี๋ยวเราลองซูมดูนะฮะ โอ้โห คือแบบ จี พี เอส ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีมากเลยนะ คือแบบเส้นสวยมากนะครับ ไม่ยึกยืออะไรเลยนะ ถือว่าโอเคมากๆ ตรงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะ ตรงนี้ตรงเลนที่เราเดินใช่ไหม ตรงนี้ตรงที่ จี พี เอส จับได้นะครับ คลาดเคลื่อนประมาณเมตรเดียวเท่านั้นเอง แต่ว่าตรงอื่นก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมถือว่าโอ้โห เกินคุ้มไปเยอะเลย ส่วนตัวผมว่าแบรนด์ amazfit เนี่ยมันไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับว่าของเขาดี เพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็ใช้หลายตัวแล้ว บทสรุปส่งท้ายแล้วกันนะครับ ราคา สองพัน ได้ขนาดนี้มันเกินคุ้มไปเยอะมากเลย คือแค่คุณจ่าย สองพัน เนี่ยคุณได้เซ็นเซอร์เท่ากับตัว amazfit T-Rex สามเนี่ยผมว่ามันก็เกินคุ้มแล้ว T-Rex สาม ราคาเกือบ เจ็ดพัน นะครับ เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับตัวเนี้ย สองพัน กว่าบาทเนี่ย ถ้าคุณต้องการ smart watch ที่แบบว่ามีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็ราคาถูก ถ้าได้สนใจผมทิ้ง link สั่งสินค้าไว้ใต้คำอธิบายนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ